สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชน กับดิฉัน อธิตยาศิริวัฒน์ เจ้าหน้าที่ศาลปกครองด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลก ผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชน ได้นำตัวอย่างคดีปกครองที่น่าสนใจ และเป็นเรื่องใกล้ตัวคุณผู้ฟังมาพูดคุยกันค่ะ ส่วนจะเป็นคดีอะไรนั้น เชิญรับฟังค่ะ
การบริหารราชการของบ้านเราค่ะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะ ท่านผู้ฟัง เพราะเป็นหน่วยงานที่ใกล้ชิดประชาชนมากที่สุดค่ะ การทำงานของพนักงานส่วนท้องถิ่นจึงต้องมีการประเมินผลการทำงานจากผู้บังคับบัญชาอย่างใกล้ชิดนะคะ โดยเฉพาะพนักงานตามสัญญาจ้างค่ะ จะมีระยะเวลาการทำงานตามสัญญา ถ้าผลประเมินการทำงานไม่ผ่านค่ะ ก็จะไม่ได้รับการต่อสัญญานะคะ แต่ถ้าผลประเมินการทำงานผ่าน โดยหลักแล้วก็จะได้รับการต่อสัญญา แต่ถ้าเกิดผลประเมินการทำงานผ่านแล้วไม่ได้รับการต่อสัญญาค่ะ อันนี้น่าจะมีปัญหาแล้วนะคะ เรื่องนี้กฎหมายกำหนดไว้ว่าอย่างไร มีทางออกสำหรับเรื่องนี้หรือไม่นะคะ วันนี้ท่านเทิดพงษ์คงจันทร์ตุลาการศาลปกครองค่ะ จะมาพูดคุยเรื่องนี้ให้เราฟังนะคะ สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับคุณเบิร์ตสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ท่านคะก่อนอื่นค่ะอยากทราบถึงหลักการในเบื้องต้นสักนิดนะคะว่าการรับบุคคลเข้าทำงานในภาคราชการค่ะ มีวิธีการคัดเลือกอย่างไรบ้างคะ
เรียนคุณเบิร์ตและท่านผู้ฟังอย่างนี้ครับว่าในการที่ทางราชการจะรับบุคคลใดนะเข้ามาทำงานให้ ในภาคราชการ เป็นข้าราชการก็ดีนะฮะหรือเป็นพนักงาน
ค่ะ
ก็ดี มันจะแยกเป็นสองลักษณะด้วยกัน อันแรกก็คือเป็นเรื่องของการใช้อำนาจตามกฎหมาย
ค่ะ
นะก็คือว่าเปิดให้มีการสอบนี่แหละครับพอสอบผ่านแล้วก็ ทางราชการโดยผู้มีอำนาจเนี่ยก็จะออกคำสั่งตามกฎหมายในการบรรจุ
ค่ะ
และแต่งตั้งบุคคลนั้นที่สอบผ่านเนี่ยเข้าเป็นข้าราชการ
อืม
อันนี้เราก็เห็นอยู่ในกระทรวงทบวงกรมต่างๆนะหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ดีนะที่ตำแหน่งปลัดเทศบาลปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลอะไรเหล่านี้นะครับที่เปิดให้มีการสอบแล้วก็พอสอบผ่านก็นายกเทศมนตรีก็
ค่ะ
ออกคำสั่งตามกฎหมายนะโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการประจำจังหวัดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆเนี่ยให้ความเห็นชอบก็จะออกคำสั่งบรรจุ
ค่ะ อืม
และแต่งตั้ง ให้เป็นข้าราชการหรือเป็นพนักงาน
ค่ะ
ข้อดีของวิธีนี้ก็คือว่าอยู่กันยาวครับคุณเบิร์ตเพราะมีสถานะเป็นข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วนะก็เรียกว่าถ้าไม่มีเหตุบกพร่องอะไรกันก่อนนะเช่นโดน
อืม ค่ะ อืม
ลงโทษทางวินัยให้ออกหรือปลดออกจากราชการหรือถูกให้ออกจากราชการเพราะเหตุอื่นเนี่ยก็เรียกว่าอยู่กันไปจนหกสิบอะครับ
ค่ะ อืม
นะฮะอยู่ยาว ข้อเสียก็มีเหมือนกันครับคุณเบิร์ตเพราะว่าพออยู่ยาวแล้วเนี่ยนะฮะก็ต้องดูแลกันไป นะบางครั้งเนี่ยทางราชการอาจจะไม่มีภารกิจในด้านนั้นๆแล้วนะฮะก็ต้องหมุนเวียนข้าราชการเหล่านี้ไปทำงานด้านอื่น
ค่ะ
ทั้งที่จริงอาจจะไม่จำเป็นต้องจ้างแล้วก็ได้นะฮะแต่ด้วยระบบของการบรรจุผ่านกฎบรรจุและแต่งตั้งผ่านกฎหมายอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ทำให้ต้อง ดูแลเข้าไปจนเกษียณ นะแล้วก็ต้อง
อืม
พอเกษียณแล้วก็จะได้รับบำเหน็จบำนาญอีกนะฮะภายหลังเกษียณอันนี้คือระบบ
ค่ะ
ให้บุคคลเข้ารับราชการผ่านระบบกฎหมาย
อื
โดยใช้กฎหมายบรรจุแต่งตั้ง
ม ค่ะ
กับอีกระบบครับเขาเรียกว่าผ่านการทำสัญญาจ้าง นะอันนี้ก็คือว่ามีการเปิดสอบ
ค่ะ
นะพอใครสอบได้ก็ทางหน่วยงานราชการนั้นๆก็จะมีการทำสัญญาจ้างบุคคลที่สอบผ่าน
ค่ะ
นะฮะข้อดีก็คือว่าการนำบุคคลเข้ามาทำงานผ่านสัญญาจ้างมีระยะเวลาครับคุณเบิร์ต
ค่ะ
นะเช่นหนึ่งปีสามปีห้าปีก็ว่าไป
อืม
นะคราวนี้เนี่ยมันสามารถบริหารจัดการได้ง่ายเช่นถ้าทำไปสักพักเกิดภารกิจของหน่วยงานเนี่ยมันไม่มีแล้ว
ค่ะ
ไม่มีความจำเป็นต้องจ้างต่อไปนะฮะก็ถือว่าไม่ต้องต่อสัญญาจ้างก็ได้ นะฮะหรือถ้าเกิดว่า ทำงานไปแล้วไม่ดี
อืม
นะฮะประเมินไม่ผ่านตามสัญญานะก็เลิกจ้างเข้าไป
ค่ะ
นะเราก็ไปจ้างคนใหม่ได้ทางราชการก็สามารถที่จะคัดสรรคนเข้ามาหมุนเวียนได้ใหม่
ค่ะ
นะก็จะทำได้คล่องตัวกว่า นะแต่ข้อเสียก็จะมีอยู่บ้างก็คือว่า บุคคลที่เข้าทำงานกับทางราชการผ่านระบบสัญญาจ้างตรงนี้นะฮะ ก็อาจจะต้อง มีข้อจำกัดในเรื่องระยะเวลา
ค่ะ
เพราะท่านไม่สามารถอยู่ได้ยาวจนถึงหกสิบ
อืม
เหมือนข้าราชการประเภทที่เขาบรรจุตามกฎหมาย
ค่ะ
นะท่านก็จะอยู่ตามระยะเวลาสัญญาจ้าง และก็มีการประเมินทุกปีอย่างเคร่งครัด
อื ม
นะแล้วก็อย่างถ้าเกิดว่าหน่วยงานราชการนั้นๆเนี่ยยกเลิกภารกิจไม่ทำภารกิจนั้นแล้วนะฮะเขาอาจจะไม่ต่อสัญญาจ้างหรือเลิกจ้างท่านได้อันนี้ก็จะเป็นเรื่องความมั่นคงนิดหนึ่งที่จะมีผลกระทบนะ
ค่ะ อื ม ค่ะ
อันนี้ก็สุดแท้แต่ทางราชการครับคุณเบิร์ตว่า
อือฮึ
จะบริหารจัดการอย่างไรเพราะว่าเครื่องมือในการนำบุคคลเข้ามาทำงานในทางราชการเนี่ยก็มีอยู่สองแบบอย่างนี้นะแล้วแต่เหตุผลความจำเป็นของหน่วยงานราชการแต่ละแห่งครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ท่านคะแล้วพอพูดถึงเรื่องของสัญญากับทางราชการค่ะ เลยอยากขอความกระจ่างในเรื่องนี้สักนิดนึงนะคะว่าสัญญากับทางราชการค่ะมีลักษณะเป็นยังไงบ้างคะ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับท่านผู้ฟังสัญญาที่หน่วยงานราชการนะฮะทำกับเอกชนเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีสองลักษณะด้วยกัน ประเภทแรกเขาเรียกว่าสัญญาทางแพ่ง
ค่ะ
นะก็คือหน่วยงานราชการเนี่ยทำกับเอกชนในเรื่องทั่วๆไปครับโดยไม่ได้มีวัตถุประสงค์ที่เกี่ยวกับการจัดทำบริการสาธารณะตามกฎหมายของหน่วยงานนั้นๆแต่อย่างใด
อืม ค่ะ
ผมยกตัวอย่างเช่นเ เทศบาล นะมีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายในการดูแลรักษาก่อสร้างถนนนะฮะเป็นหน้าที่หนึ่งนะฮะในหลายๆหน้าที่เนี่ย เทศบาลทำสัญญากับบริษัทกอไก่ ในการซื้อปากกา เพื่อเอามาให้ข้าราชการใช้งานอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ทั่วไปอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาทั่วๆไปครับคุณเบิร์ต เพราะว่า ไม่ได้เกี่ยวข้องกับหน้าที่ตามกฎหมายอะไร นะเพราะปากกาเนี่ยก็ข้าราชการก็ซื้อมาเองใช้หาเองได้แต่อันนี้ทางราชการก็ซื้อไว้เพื่อสนับสนุนนะฮะแต่ไม่ได้เกี่ยวข้องว่าถ้าไม่มีปากกาแล้วจะทำงานกันไม่ได้เลยในเทศบาลนั้นอันนี้คงไม่ใช่นะเพราะข้าราชการเขาหามาเองได้อันนี้ถือว่าเป็นสัญญาทั่วๆไปแม้จะมีคู่สัญญาฝ่ายหนึ่งเป็นหน่วยงานราชการก็ตามที่ทำกับเอกชน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ไม่มีลักษณะของการจัดทำบริการสาธารณะตามกฎหมายเขาเรียกว่าเป็นสัญญาทางแพ่ง
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดข้อพิพาทกันก็ต้องไปฟ้องที่ศาลยุติธรรมนะฟ้องต่อศาลปกครองไม่ได้
ค่ะ
กับอีกประเภทครับเขาเรียกว่าสัญญาทางปกครอง อันนี้ลักษณะของมันก็คือว่า มีคู่สัญญาฝ่ายหนึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐ
อืม
แล้วก็เข้าทำสัญญากับเอกชน โดยลักษณะของการทำสัญญาเนี่ยมีวัตถุประสงค์ในการจัดทำบริการสาธารณะตามกฎหมาย
ค่ะ
แล้วก็ทางราชการเนี่ย ซึ่งเป็นคู่สัญญาเนี่ยมีเอกสิทธิ์หรือสิทธิตามข้อสัญญาที่เหนือกว่าเอกชน
ค่ะ
อย่างสิ้นเชิง
อืม
ผมยกตัวอย่างเช่นสักครู่เนี่ยแหละครับเทศบาลไปซื้อปากกาเนี่ยอันนั้นจบไปแล้วนะครับเป็นเรื่องสัญญาทางแพ่ง
ค่ะ อืม
อย่างนี้เทศบาลครับมีหน้าที่ตามกฎหมายในการสร้างถนนนะ ทำสัญญาจ้างเอกชนมาก่อสร้างถนน
ค่ะ
อันนี้ใช่ละ เพราะว่าถนนถือว่าเป็นบริการสาธารณะสำหรับประชาชน ใช้สัญจรใช่ไหมครับแล้วก็เป็นอำนาจตามกฎหมายที่ให้แก่เทศบาลด้วยนะเทศบาลก็ไปจ้าง เอกชนมาทำ
ค่ะ
ผ่านสัญญา
อืม
ในเรื่องเอกสิทธิ์ ที่ทางเทศบาลต้องมีเหนือกว่าก็คือว่าในการกำหนดข้อสัญญาครับคุณเบิร์ตนะไม่ว่าจะกำหนดระยะเวลาแล้วเสร็จก็ดีนะฮะการส่งมอบงานต้องเมื่อไหร่ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยทางราชการกำหนดหมดเลยครับ
ค่ะ
นะบริษัทเอกชนไม่สามารถจะเรียกร้องหรือกำหนดอะไรได้ นะเพราะถือหลักว่าทางราชการเนี่ยทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม
อ๋อ ค่ะ
ดังนั้นต้องมีอำนาจในการที่จะกำหนดข้อสัญญาเองได้ นะหรือว่าสามารถเปลี่ยนแปลงข้อสัญญาได้ถ้าเกิดทำทำไปทำทำไปแล้วดูราชการจะเสียหายนะก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงข้อสัญญา
ค่ะ
หรือเกิดทำไปทำไปบริษัทเอกชนเบี้ยวนะฮะไม่ทำงานตามงวดงานสัญญาทางราชการก็สามารถยกเลิกสัญญาได้เองฝ่ายเดียว
ค่ะ อืม
นะเอกชนจะมาขอเลิกสัญญากับราชการนี่ไม่ได้นะครับ
อืม ค่ะ
ต้องเพราะถือว่าคุณทำงานเพื่อส่วนรวมอันนี้คือลักษณะของบริการสาธารณะและมีเอกสิทธิ์เหนือกว่าของฝ่ายรัฐที่เหนือเอกชนนะก็จะเข้าลักษณะของสัญญาทางปกครอง
ค่ะ ค่ะ
นะนี่คืออธิบายเบื้องต้นให้ฟังถึงข้อแตกต่างตรงนี้ครับ
อืม ค่ะ คราวนี้นะคะมาว่ากันในเรื่องของสัญญาจ้างพนักงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกันบ้างนะคะ ว่ามีหลักการยังไงบ้างคะ
สำหรับสัญญาจ้างพนักงานราชการครับท่านผู้ฟังไม่ว่าจะเป็นพนักงานราชการของหน่วยงานกระทรวงกรมต่างๆหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ดีนะฮะอันนี้อยู่ในความหมายของสัญญาทางปกครองแน่นอน
ค่ะ
นะฮะเพราะคู่สัญญาฝ่ายหนึ่งก็คือหน่วยงานนะไปจ้างบุคคลภายนอกมาที่สอบชนะนะฮะอันนี้เข้าเกณฑ์ไปแล้วหนึ่ง
อืม ค่ะ
อันที่สองก็คือเป็นการจัดทำบริการสาธารณะแน่นอนเพราะว่าราชการเนี่ยจ้างบุคคลภายนอกเข้ามาร่วมทำงานในการจัดทำบริการสาธารณะร่วมกับทางราชการ
ค่ะ
นะเข้าหลักเกณฑ์อีกนะฮะประการที่สอง
อืม
ประการที่สามมีเอกสิทธิ์เหนือกว่าก็คือว่าข้อสัญญาต่างๆนะฮะ ทางราชการเป็นคนกำหนดหมดเลย
อื
นะฮะ
ม
ผู้ที่ผู้ที่ได้เข้าทำสัญญาเนี่ยมีหน้าที่มาเซ็นอย่างเดียว
ค่ะ
นะคือถ้ารับไม่ได้กับข้อสัญญาของราชการก็คือคุณก็ไม่ต้องเซ็น
อืม ค่ะ
กลับบ้านไปไม่ต้องมาทำงานเป็นพนักงานของรัฐนะแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณรับได้ก็มีหน้าที่เซ็นอย่างเดียวไม่มีสิทธิ์เรียกร้องข้อตกลงข้อสัญญาอะไรเพิ่มเติมทั้งสิ้นนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือสัญญาทางปกครอง
อืม ค่ะ ค่ะ
นะของเรื่องของสัญญาจ้างพนักงานราชการ คราวนี้การจ้างพนักงานราชการครับท่านผู้ฟังเอาเฉพาะในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะฮะ
ค่ะ
มันก็จะมีตำแหน่งในการจ้างพนักงานอยู่สองลักษณะด้วยกันครับคุณเบิร์ตอันแรกเขาเรียกว่าเป็นพนักงานจ้างทั่วไป
ค่ะ
อันนี้ดูจากภารกิจครับก็คืองานของเขาเนี่ยเป็นงานทั่วๆไปไม่ต้องใช้เทคนิคความชำนาญการพิเศษอะไรมากมายนะอย่างเช่นตำแหน่งคนงานนะเอาไว้ทำความสะอาดนะไว้ดูแลภูมิทัศน์จัดสวนอะไรของหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ค่ะ อืม
อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นพนักงานจ้างทั่วไป
ค่ะ
นะใช้งานทั่วๆไปไม่ต้องอาศัยเทคนิคพิเศษ กับอีกตำแหน่งหนึ่งเขาเรียกว่าพนักงานจ้างตามภารกิจ อันนี้คือดูภารกิจพิเศษขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆเป็นสำคัญ
ค่ะ
นะแล้วก็ค่อยไปจ้างคนมาเพื่อมาทำสัญญา ทำงานให้สอดคล้องกับภารกิจพิเศษนั้น
อืม
ผมยกตัวอย่างเช่นนะฮะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีหน้าที่ในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ค่ะ
ในเรื่องไฟไหม้ครับอัคคีภัย
อืม
มีเขามีหน้าที่ตามกฎหมายอยู่นะฮะอย่างเงี้ยก็ต้องไปจ้าง
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ นะที่มีความรู้พอสมควรที่จะมาทำหน้าที่ตำแหน่งพนักงานดับเพลิงได้
ค่ะ
อันนี้คุณเบิร์ตเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมครับว่ามันมันมันเริ่มมีเทคนิคพิเศษเพิ่มขึ้นในการทำงาน
อะฮะ ค่ะ
อันนี้ก็เรียกกันเป็นการทำสัญญาจ้างพนักงานจ้างตามภารกิจก็แบ่งเป็นสองประเภทอย่างนี้ฮะนะครับ
อา อืม
คราวนี้วิธีการในการจ้างก็ทั่วๆไปกับท่านผู้ฟังหน่วยงานท้องถิ่นเขาก็จะเปิดรับสมัครนะครับก็มาสอบแข่งกันนะพอสอบแข่งเสร็จแล้วนะฮะได้บุคคลที่เรียกว่าได้ที่หนึ่งอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
สามารถที่จะ ทำสัญญาจ้างได้นะ ขั้นตอนก็คือหน่วยงานท้องถิ่นนั้นๆนะฮะก็จะมีการเสนอคณะกรรมการกลางของตัวเอง
อืม
ผมยกตัวอย่างเช่นเทศบาล
ค่ะ
นะฮะก่อนที่จะ เอาคนที่สอบได้ที่หนึ่งเนี่ยมาเข้าทำสัญญาจ้างก็จะต้องไปขออนุมัติความเห็นชอบจากคณะกรรมการพนักงานเทศบาลประจำจังหวัดซะก่อน นะซึ่งเขามีหน้าที่ในการดูแลว่าการสอบถูกต้องไหมนะผลการสอบถูกต้องไหมถ้าคณะกรรมการชุดนี้เห็นชอบก็อนุมัติให้ทำสัญญาจ้างได้ นะหลังจากนั้นก็ทางเทศบาลนะก็จะนำบุคคลนั้นนะฮะมาเซ็นสัญญานะพอเซ็นสัญญาเสร็จก็ถือว่าเกิดการจ้างงานขึ้นนะฮะบุคคลนั้นก็ถือว่าเป็นพนักงานจ้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งนั้น
ค่ะ ค่ะ อื
นะขั้นตอนก็จะเป็นอย่างนี้ครับคุณเบิร์ต
ม ค่ะ ท่านคะแล้วการต่อสัญญาจ้างหรือไม่ต่อสัญญาจ้างหรือเลิกสัญญาจ้างของพนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะมีว่ายังไงบ้างคะ
โดยทั่วไปครับท่านผู้ฟังเวลาทำสัญญาเขาก็จะมีการกำหนดไว้ว่าจะมีการประเมินผลการปฏิบัติงานปีละสองครั้ง นะก็คือหกเดือนประเมินครั้งหนึ่งหกเดือนประเมินครั้งหนึ่งนะและถ้าสองครั้งเนี่ยผ่าน
อืม
นะผ่านทั้งสองครั้งเนี่ยก็
ค่ะ
ก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับการต่อสัญญาออกไปอีกตามระยะเวลาเดิม
ค่ะ
นะหรือตามระยะเวลาที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งนั้นเห็นสมควรนะเช่นเดิมมีสัญญาจ้างกันอยู่หนึ่งปี
อืม
ปีต่อปีนะครับคุณเบิร์ต
ค่ะ
ก็ประเมินหกเดือนแรกผ่านประเมินหกเดือนหลังผ่านอย่างนี้เขาก็มีสิทธิ์ที่จะรับการ
ต่อสัญญา
ต่อสัญญาจ้างไปอีกหนึ่งปี
ค่ะ อืม
หรือบางที ท้องถิ่นอาจจะเพิ่มให้หน่วยงานจะเพิ่มให้เป็นสามปีก็ได้อันนี้แล้วแต่เหตุผลความจำเป็นของหน่วยงานนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าประเมินแล้วไม่ผ่านนะเช่นหกเดือนแรกผ่านหกเดือนสองไม่ผ่านอย่างนี้อาจจะเข้าข่ายไม่ได้รับการต่อสัญญาจ้าง
ค่ะ อ่า ค่ะ อ๋อ
นะเพราะมันต้องผ่านสองครั้ง
ค่ะ
นะต่อหกเดือน
อืม
นะอย่างนี้เป็นต้น หรือบางทีครับ อยู่ไปอยู่ไปปรากฏว่า ทำงานแล้วมีปัญหานะหกเดือนแรกประเมินผ่านหกเดือนหลังอาจจะมีปัญหาเรื่องการทำงานเช่นทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงานขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาอันนี้ถือว่าราชการเสียหายครับคุณเบิร์ต
ค่ะ ค่ะ
นะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็มีอำนาจครับที่จะเสนอคณะกรรมการ นะพนักงานท้องถิ่นประจำจังหวัดเนี่ยให้ความเห็นชอบในการเลิกสัญญาจ้างนั้นได้
อื
อันนี้คือเป็นเหตุเฉพาะเฉพาะเรื่องเฉพาะรายขึ้นมา
ม ค่ะ
ก็ได้เพราะถือว่าอยู่ไปทำให้ราชการเสียหาย
อ่าฮะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกเหตุหนึ่งนะฮะ
อืม
อันนี้ก็ท่านผู้ฟังสัญญาเนี่ยพอมันจบกันไปแล้วก็ถือว่าจบกันนะครับเช่นถ้าพนักงานเทศบาลนะฮะไม่ได้รับการต่อสัญญา
ค่ะ
ก็ถือว่าเขาไม่ได้ทำสัญญาใหม่ ก็ถือว่าจบกันไป หรือถ้าถูกบอกเลิกสัญญาจ้างก็ถือว่าจบกันไป
ค่ะ
นะฮะไม่มีสิทธิ์ที่จะ มาเรียกร้องมีการทำสัญญากันใหม่ได้อีกเพราะเรื่องนี้เป็นดุลพินิจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะถ้าเขาไม่ต่อแล้วก็ถือว่าจบ
ค่ะ
ถามว่าสิทธิของผู้ที่ไม่ได้รับการต่อสัญญาจะทำอย่างไรได้บ้างถ้าอย่างนี้
ค่ะ
เขาก็มีสิทธิ์ครับที่จะฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายได้ถ้าเกิดเขาเห็นว่า เขาสมควรที่จะได้รับการต่อสัญญาจ้างออกไปอีก นะแต่หน่วยงานเนี่ยไม่ต่อให้เขา
อืม ค่ะ
อาจจะด้วยว่าประเมินไม่ผ่านและเขาเห็นว่าเป็นการประเมินไม่ถูกต้อง
อ๋อค่ะอือฮึ
ไม่เป็นธรรมอย่างเงี้ยนะเขาก็มาฟ้องเรียกค่าเสียหายได้ครับคุณเบิร์ตส่วนค่าเสียหายก็ว่ากันไปว่าจะคิดจากฐานอะไรนะนั้นก็มาฟ้องต่อศาลปกครองได้ต่อไป
ค่ะ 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 อยากฟังแล้วล่ะค่ะว่าคดีนี้ค่ะ ความเป็นมาเป็นอย่างไรถึงได้มีการยื่นฟ้องคดีกันที่ศาลปกครองคะท่าน
สำหรับคดีนี้ครับท่านผู้ฟังผู้ฟ้องคดีนะเป็นพนักงาน ขององค์การบริหารส่วนตำบลแห่งหนึ่งนะหรืออบตนี่แหละครับ
ค่ะ อืม
ตำแหน่งของแกก็คือเป็นพนักงานจ้างทั่วไป
ค่ะ
ในตำแหน่งคนงานประจำรถขนขยะ
อืม
คราวนี้แกก็ได้รับการทำสัญญาจ้างปีต่อปีครับคุณเบิร์ต
ค่ะ
แล้วก็ทำสัญญากันมาประมาณสามปีแล้วนะต่อทุกปีนะครับพอมาปีล่าสุดเข้าปีที่สี่เนี่ยนะฮะ แกก็ผ่านการประเมินสองครั้งตามปกติเลยนะฮะ
ค่ะ
หกเดือนผ่านหกเดือนผ่านปรากฏว่าพอจะเข้าพิจารณาเรื่องทำสัญญา ทางอบตไม่ต่อสัญญาให้แกครับ
อืม ค่ะ
โดยอบตให้เหตุผลว่า นายกอบตและคณะผู้บริหารเนี่ยเห็นว่า สมควรที่จะนำนโยบายกระจายรายได้ให้แก่ชุมชนเนี่ยมาใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะต่อสัญญากับผู้ฟ้องคดีออกไปอีกเนี่ยมันเหมือนจะผูกขาดกับผู้ฟ้องคดีเป็นกรณีพิเศษ
ค่ะ อ๋ออ่าฮะ
นะ สมควรจะเออให้คนอื่นเข้ามาทำกับงานกับอบตบ้าง
ค่ะ
นะนี่เหตุผลเขาเป็นอย่างนี้นะครับทางนายกเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ไม่ควรจะต่อให้ผู้ฟ้องคดีแล้วนะเพราะว่าทำงานกับอบตมาสามปีแล้ว
ค่ะ
นะแล้วก็เดี๋ยวจะได้เอาตำแหน่งเนี้ยอัตราจ้างเนี้ยไปหมุนเวียนจ้างคนอื่นเขาบ้าง
อืม ค่ะ
นะกระจายรายได้ชุมชนว่างั้นเถอะครับ
อืม
นะก็เลย ไม่ต่อสัญญาจ้าง ผู้ฟ้องคดีบอกเอ้ยแปลกเว้ยเหตุผลอย่างนี้มันไม่มีนะเพราะผู้ฟ้องคดีแกก็ศึกษาเหมือนกันครับคุณเบิร์ตแกบอกว่าเนี่ย
ค่ะ
ตามแนวทางหนังสือของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยเนี่ย นะก็มีหนังสือแจ้งเวียนมาว่าถ้ากรณีที่พนักงานจ้างรายใดผ่านการประเมินและต่อสัญญาจ้างมาแล้วไม่น้อยกว่าสองปีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
และถ้าเกิดว่าหน่วยงานแห่งนั้นเนี่ยยังมีภารกิจนั้นต้องทำอยู่เนี่ย ก็ต้องจ้างต่อไป เพราะฉะนั้นเคสของแกเนี่ยนะผู้ฟ้องแกบอกว่าไอ้งานขนขยะเนี่ยมันก็ยังมีอยู่นะไม่ได้เลิก
อืม
แล้วก็สองแกเนี่ยผ่านการประเมินมาตั้งสามปีแล้ว
ค่ะ
เกินสองปีอ่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเข้าข้อตกลงข้อข้ออะไรเขาเรียกข้อสั่งการข้อแนวทางของกรมส่งเสริมการปกครองถิ่น
ค่ะ
ที่อบตต้องต่อสัญญาแกไปอีกปีหนึ่ง
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ไม่ต่อสัญญาแกโดยอ้างว่าเพื่อ ลดการผูกขาดมันเป็นเหตุผลที่ ไม่ถูกต้อง
ค่ะ
นะผู้ฟ้องคดีเลยเห็นว่าไม่เป็นธรรมครับคุณเบิร์ต
อือฮึ
จึงยื่นฟ้องคดีนี้ต่อศาลปกครองฮะ
ค่ะ
ขอให้ศาลเนี่ยพิพากษาให้ชดใช้ นะค่าเสียหายกับแกโดยผู้ฟ้องแกก็คิดจากเงินเดือนแหละครับว่าถ้าแกได้รับการต่อสัญญาไปตามปกติเนี่ยนะฮะแกก็จะได้รับเงินเดือนทั้งปีนะครับเป็นค่าเสียหาย
ค่ะ อืม
ก็เลยขอต่อศาลเป็นเงิน หนึ่งแสนแปดพัน บาทพร้อมดอกเบี้ย
ค่ะ
นะคดีนี้จึงเข้าสู่การพิจารณาของศาลปกครองครับ
ค่ะ เมื่อคดีเข้าสู่ศาลปกครองแล้วค่ะท่าน ทีนี้ศาลปกครองสูงสุดค่ะ มีคำวินิจฉัยว่ายังไงบ้างคะ
ประเด็นแรกกับท่านผู้ฟังศาลปกครองสุดท่านวินิจฉัยในเรื่องของเนื้อหา
ค่ะ
ของหนังสือ แจ้งเวียนของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยก่อน
อืม ค่ะ
นะเพราะว่าผู้ฟ้องคดีอ้างสาระสำคัญจากหนังสือตัวนี้ หนังสือเนี่ยบอกไว้ว่าถ้าพนักงานจ้าง ได้รับการ ประเมินผ่าน นะแล้วก็ต่อสัญญามาแล้วไม่น้อยกว่าสองปีเนี่ย
ค่ะ
ถ้าหน่วยงานนั้นนะฮะยังมีภารกิจนั้นที่ทำอยู่เนี่ย ไม่ได้ยกเลิกเนี่ยก็ให้ต่อสัญญาจ้างกับพนักงานจ้างคนนั้นต่อไป
ค่ะ
นี่คือสาระสำคัญของเนื้อหาของหนังสือของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ
ค่ะ
ศาลปกครองสุดท่านวินิจฉัยอย่างนี้ครับว่า หนังสือดังกล่าวของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะแม้จะไม่ใช่กฎหมาย หรือข้อบังคับ หรือเป็นส่วนหนึ่งส่วนใดของข้อกำหนดในสัญญาจ้างก็ตาม
ค่ะ
นะแต่ก็ถือได้ว่าเป็นคำแนะนำนะเพื่อประกอบแนวทางในการใช้ดุลพินิจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ค่ะ อืม
ในการทำสัญญาจ้างหรือไม่จ้างพนักงานจ้าง
อืม
นะ ทั้งนี้เพราะว่าหนังสือดังกล่าวเนี่ยนะครับ สามารถใช้เป็นแนวทางได้ก็เนื่องจากว่า เป็นหลักประกัน การใช้อำนาจตามกฎหมายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการพิจารณาต่อสัญญาจ้างพนักงานจ้าง
ค่ะ
มิให้มีการ บิดเบือนการใช้อำนาจเพื่อมุ่งประสงค์ความต้องการส่วนตัวโดยไม่ได้คำนึงถึงประโยชน์และประสิทธิภาพของการจัดทำบริการสาธารณะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
อืม ค่ะ
นี่อันนี้ศาลท่านวางอย่างนี้ก่อนนะครับ
อืม
และท่านวิจัยต่อไปอีกครับว่า จริงอยู่ว่านะฮะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยสามารถใช้ดุลพินิจที่กฎหมายกำหนดไว้เนี่ยนะฮะ ผิดแผกแตกต่างไปจาก หนังสือของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้
อือฮึ
คือใช้แตกต่างได้
ค่ะ
แต่ความแตกต่างดังกล่าวเนี่ยนะฮะที่ว่าไม่ต้องถูกบังคับโดยหนังสือดังกล่าวเนี่ยเพราะมีความอิสระครับ
อือฮึ ค่ะ
ก็จะต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริงอื่นๆด้วย นะไม่ใช่ว่าใช้ดุลพินิจโดยอิสระตามอำเภอใจ นะโดยสรุปก็คือว่าหนังสือเนี้ยแม้ไม่ใช่กฎหมายหรือข้อสั่งการ
ค่ะ
ที่ให้อบต.ต้องผูกพัน ต้องถูกบังคับให้ทำตาม นะครับแต่ก็ถือว่าต้องใช้เป็นแนวทางประกอบนะเพื่อประโยชน์ของราชการ
ค่ะ
นะฮะคราวนี้มาดูในข้อเท็จจริงครับศาลท่านวินิจฉัยว่าเหตุผลของอบต.
ที่ไม่ต่อสัญญาจ้างให้ผู้ฟ้องคดีโดยอ้างว่าการต่อสัญญาจ้างให้ผู้ฟ้องคดีดังเดิมไปอีกเป็นปีที่สี่เนี่ยจะเป็นการ
ค่ะ
ผูกขาด
อืม
ตัดโอกาสบุคคลอื่นในชุมชน
ค่ะ
ที่จะมาทำงานร่วมกับอบตเนี่ย เหตุผลนี้นะฮะไม่ได้เป็นเหตุผลที่กฎหมายให้ไว้นะครับ
อืม
ไม่ได้เป็นเหตุผลที่กฎหมายให้ไว้แต่เป็นเหตุผลที่อบตเนี่ยคิดขึ้นมาเอง
ค่ะ
และการคิดขึ้นมาเองดังกล่าวเนี่ยนะฮะ เป็นการตัดสิทธิ์ของผู้ฟ้องคดี
อื
ซึ่งผ่านการประเมินโดยชอบด้วยกฎหมายมาโดยตลอด
ม ค่ะ
รวมทั้งภารกิจดังกล่าวเนี่ยในเรื่องการ ประจำรถขนขยะก็ยังมีอยู่ไม่ได้ยกเลิกไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการให้เหตุผลของอบตในการไม่จ้างผู้ฟ้องคดีหรือไม่ต่อสัญญาผู้ฟ้องคดีออกไปเนี่ยจึงเป็นการทำโดยอำเภอใจครับคุณเบิร์ต
ค่ะ
ไม่ได้เป็นไปตามกรอบระเบียบกฎหมายที่ให้ไว้แก่อบตในการใช้ดุลพินิจต่อสัญญาจ้างหรือไม่ต่อสัญญาจ้าง
อื
นะดังนั้นเนี่ยจึงถือว่าการที่อบตไม่ต่อสัญญาจ้างให้แก่ผู้ฟ้องคดีเนี่ย
ม ค่ะ
จึงไม่ชอบด้วยกฎหมายนะ
อืม
และศาลท่านเห็นว่าเป็นการทำให้ผู้ฟ้องคดีได้รับความเสียหายด้วย
ค่ะ
นะดังนั้นเนี่ยอบตจึงต้องชดใช้ค่าเสียหายแก่ผู้ฟ้องคดี
ค่ะ
นะคราวนี้ต้องชดใช้เป็นจำนวนเท่าไหร่เนี่ยนะฮะ
อืม
ศาลท่านก็เห็นว่าผู้ฟ้องขอในส่วนของเงินเดือนมา
ค่ะ
เป็นจำนวนหนึ่งปีนะศาลจึงจึงไปดูตรงค่าจ้างของผู้ฟ้องคดีฮะตามสัญญาเดิม ซึ่งผู้ฟ้องคดีเนี่ยนะ มีค่าจ้างตามสัญญาเดิมก่อนหน้านี้เนี่ยเดือนละ ห้าพันสามร้อยสี่สิบ
ค่ะ
บาท
อืม
นะก็คูณสิบสองเดือนเข้าไป
ค่ะ
ก็เท่ากับเงิน หกหมื่นสี่พันแปดสิบ บาท
อืม
ศาลจึงพิพากษาครับให้อบตชดใช้ค่าเสียหายในจำนวนเงิน หกหมื่นสี่พันแปดสิบ บาทพร้อมดอกเบี้ยให้แก่ผู้ฟ้องคดีนะคดีนี้เป็นคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดหมายเลขแดงที่ออ่าง
ค่ะ
หนึ่งหกเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
ค่ะ ท่านคะ สุดท้ายแล้วค่ะ ท่านมีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายให้แก่ท่านผู้ฟังบ้างไหมคะ
ผมว่าวันนี้ครับที่ศาลปกครองสูงสุดได้พิพากษาในคำพิพากษานี้ครับคุณเบิร์ตท่านผู้ฟังมีสาระที่สำคัญ
ค่ะ
หลายประการประการแรกคือท่านได้รับรองความเป็นอิสระขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการจะใช้ดุลพินิจนะฮะ
ค่ะ
ต่อสัญญา
อืม
หรือไม่ต่อสัญญาจ้างพนักงานจ้างได้
ค่ะ อือฮึ
นะคือเป็นอำนาจโดยอิสระเลย
ค่ะ
ตามที่กฎหมายให้ไว้ นะประการที่สอง ถ้ามีหนังสือนะฮะแจ้งเวียนแนวทางใดๆมาจากกระทรวงมหาดไทยก็ตาม ศาลท่านบอกว่าอันนั้นเป็นแนวทางประกอบการพิจารณา เพราะไม่ใช่กฎหมายไม่ใช่ระเบียบที่บังคับให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องทำตาม
ค่ะ
นะเป็นแนวทางแต่พอเป็นแนวทางก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดูซะเลย นะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ต้องดูประกอบด้วย
อืม
นะคือถ้าเห็นด้วยเนี่ยนะว่าถูกต้องก็สามารถที่จะนำมาใช้พิจารณา ในการต่อหรือไม่ต่อสัญญาจ้างได้
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเห็นว่านะ ไม่ไม่น่าจะเห็นด้วยกับแนวทางของมหาดไทยนะซึ่งแนวทางมหาดไทยอาจจะไม่สอดคล้องกับกฎหมายที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยถือปฏิบัติอยู่ก็อาจจะสั่งการแตกต่างได้ครับกับแนวทางของมหาดไทย
ค่ะ อืม อือฮึ
แต่ความแตกต่างดังกล่าวเนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องมั่นใจนะครับว่าท่านถูกกฎหมาย
ค่ะ
นะถ้าถ้ามั่นถ้าท่านมั่นใจท่านถูกท่านแตกต่างได้
อืม
นะไม่มีปัญหา
ค่ะ
แล้วก็ประการสุดท้ายครับที่ศาลท่าน ให้ข้อกฎหมายที่สำคัญก็คือว่า ความเป็นอิสระในการจ้าง
ค่ะ
ในการต่อสัญญาหรือไม่ต่อสัญญากับพนักงานจ้างเนี่ยนะดูได้จากสองประการประกอบกัน
อืม ค่ะ
ก็คือหนึ่งภารกิจนั้นยังมีความจำเป็นต้องทำหรือเปล่า
อืม
ถ้าไม่ต้องทำแล้วนะครับ
ค่ะ
ทำไปก็เปลืองงบประมาณไม่มีความจำเป็นแก่ท้องถิ่นแล้วเนี่ย ยกเลิก
ค่ะ
พอยกเลิกไม่ต้องทำก็เป็นเหตุที่ทำให้ไม่ต้องต่อสัญญาจ้าง
อืมค่ะ
ได้ นะคราวนี้คนที่ไม่ไม่ได้รับการต่อสัญญาจ้างอาจจะได้รับความเสียหายเพราะไม่ใช่ความผิดของเขานะเป็นเรื่องที่หน่วยงานหมดภารกิจอันนั้นก็ไปว่ากันครับในเรื่องการชดเชยให้แก่บุคคลดังกล่าวที่ไม่รับการต่อสัญญาจ้างอันนี้หมายถึงภารกิจหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ถ้าภารกิจยังทำอยู่ องค์กรยังต้องมีอยู่อันนี้ต้องมาดูแล้วว่าถ้าเกิดพนักงานจ้างรายนั้นผ่านการประเมิน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่ได้มีข้อเสียหายข้อบกพร่องอย่างอื่นเลยเนี่ย มันก็สงสัยคงต้องต่อสัญญาจ้างไป
ค่ะ
นะเพราะศาลท่านเห็นว่าอันนี้เป็นเรื่องที่กฎหมายกำหนดไว้แล้วในข้อสัญญา นะครับว่าภารกิจอยู่เขาประเมินผ่านก็ต้องต่อเข้าไปนะอันนี้ก็พอจะได้ข้อกฎหมายสำคัญจากคำพิพากษาศาลในสามประการที่ผมเล่ามาข้างต้นครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ วันนี้ก็ได้รับความรู้เต็มๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสัญญาจ้างพนักงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ทางรายการต้องขอขอบคุณท่านเทิดพงษ์คงจันทร์ตุลาการศาลปกครองค่ะ ที่ให้เกียรติมาพูดคุยกันในวันนี้ ขอบคุณค่ะท่าน
ขอบคุณครับสวัสดีคุณเบิร์ตสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ก่อนจากกันวันนี้สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับคดีปกครอง สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วน หนึ่งสามห้าห้า หรือสายตรง ศูนย์ ห้า ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ถึง ห้าเก้า และอีกหนึ่งช่องทางเพื่อติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจ Facebook สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลก สำหรับวันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้ว พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ